กฐินศูนย์พุทธศาสตร์ศึกษา ดี ซี ไอ ปีนี้ เป็นการสร้างกำแพงแก้ว เพื่อคุ้มครองผู้มีบุญจากทั่วสารทิศที่มาปฏิบัติธรรม รักษาศีล ตลอดจนพระนิสิตรุ่นใหม่ที่จะเข้ามาสถานศึกษาแห่งนี้ ให้ไร้ความกังวลต่อการปฏิบัติกิจวัตรในทุกๆวัน อานิสงส์การสร้างกำแพงแก้วนั้น จะส่งผลดีต่อผู้สร้างหลายประการ เช่น ทำให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ปลอดภัยจากอันตรายต่างๆ ดุจมหาเศรษฐีผู้ใจบุญในครั้งพุทธกาล ที่ได้สร้างถวายอารามแก่หมู่สงฆ์ เพื่อเป็นที่ปักหลักคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และยังเป็นการค้ำจุนพระพุทธศาสนาให้มั่นคงสืบต่อไป ขอเรียนเชิญผู้มีบุญทุกท่านมาร่วมกันทอดกฐินสามัคคี ณ ศูนย์พุทธศาสตร์ศึกษา ดี ซี ไอ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา วันอาทิตย์ที่ สิบสอง ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยพร้อมเพรียงกัน ดังสุภาษิตว่า ผู้ใดสร้างกำแพง บ่อน้ำ เจดีย์ เสนาสนะ หรือทางเดิน บุคคลนั้นย่อมได้รับผลแห่งบุญห้าประการ คืออายุ วรรณะ สุข พละ และปัญญา